สวัสดีครับท่านผู้ชมเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีทุกท่านนะครับขณะนี้ผมเจมส์เจษฎาก็มาอยู่กันที่สถานีตำรวจภูธรคลองห้านะครับซึ่งขณะนี้ก็กำลังติดตามพี่ไบร์ทชินวัตรจันทร์กระจ่างนะครับว่าขณะนี้ มีความคืบหน้าอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับเบื้องต้นเราก็ กำลังติดตามตัวอยู่คาดว่าน่าจะไปที่ตชดหรือไม่นะครับขณะนี้กำลังติดต่อพี่ไบร์ทแต่ปรากฏว่าติดต่อไม่ได้แล้วนะครับขณะนี้เองนะครับ ก็อันนี้คือบรรยากาศสดๆที่หน้าสถานีตำรวจภูธรคลองห้านะครับซึ่ง ดูทุกอย่างก็ดูเรียบร้อยดูเงียบแต่ล่าสุดที่ผมคุยกับชินวัตรจันทร์กระจ่างเนี่ยเขาบอกว่า รู้สึกว่าจะมาที่นี่แต่ผมคาดว่าอาจจะมีการวนมาหรือไม่นะครับอย่างไรนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่มีนะครับทุกอย่างยังเรียบร้อยดีไม่มีใครมาที่นี่อย่างไรไม่มีการประสานใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราติดตามอีกทีนึงคิดคาดว่าน่าจะไปที่ตชดหรือไม่อย่างไรนะครับในขณะนี้นะครับก็เดี๋ยว เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวติดตามกันไปพร้อมๆกันแต่เดี๋ยวอีกสักพักผมก็คงต้องไปที่ตชดไปดูความคืบหน้าอีกทีหนึ่งเพราะตอนนี้เอง เอ่อเจ้าหน้าที่ก็ตอบไม่ได้นะครับก็ยังไม่รู้ว่าสรุปแล้วชินวัตรจันทร์กระจ่างเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับถ้าท่านผู้ชมพอจะทราบข่าวหรือพอมี ข่าวสารใดที่จะอัปเดตให้ผมทราบเนี่ยก็แจ้งออกมาทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับขณะนี้นะครับสืบเนื่องจากวันนี้เองก็มีการไปยื่นหนังสือที่ ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับปรากฏว่า พยายามจะเข้าไปข้างในแล้วปรากฏว่าไม่สามารถเข้าไปได้แล้วก็โดนเจ้าหน้าที่รวบนะครับแล้วก็ผิด โดยเบื้องต้นเนี่ยน่าจะประมาณ สี่ห้า ข้อหาด้วยกันนะครับซึ่งขณะนี้เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมรออีกสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยว อาจจะไปที่ตชดนะครับอีกครั้งนึงต้องไปที่ตชดถ้าไปที่ตชดไม่ได้เนี่ยก็ไม่รู้จะที่ไหนอย่างไรนะครับแต่เบื้องต้นที่คุยกับชินวัตรเนี่ยเขาบอกว่ามาที่สถานีตำรวจภูธรคลองห้านะครับซึ่งเดี๋ยวเราต้องติดตามดูอีกทีนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวกำลังเช็คข่าวอยู่นะครับ ก็ เป็นบรรยากาศสดๆในขณะนี้นะครับ ตอนนี้เองก็ทุกอย่างก็ดู สงบนะครับไม่มีอะไรนะฮะ ก็อาจจะต้องไปที่ตชดผมคาดว่าน่าจะไปที่ตชดเพราะว่า ตอนนี้เนื่องจากเป็นช่วงพรกฉุกเฉินก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับที่จะไปที่ตชดแต่ตอนนี้ที่คลองหลวงที่เราคุยกับชินวัตรจันทร์กระจ่างล่าสุดเนี่ยก็ ไม่มีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวรอชินวัตรโทรกลับมาก่อนนะครับไม่แน่ใจว่าจะตอบกลับมาได้หรือไม่อย่างไรนะครับเบื้องต้นที่ ผมพอจะติดตามเนี่ยก็คือล่าสุดที่คุยแชทเนี่ยแกบอกว่าจะมาที่นี่นะครับแล้วก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับและตอนนี้ก็อาจจะต้องไปที่ตชดอีกครั้งหนึ่งหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวผมอาจจะแวบไปดูนะครับท่านผู้ชมก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับ
ผมไปตชดมาไม่มีนะ
ตชดก็ไม่มี
ไปหาไบค์ว่ะ
ใช่ใช่ครับ
เออนี่นี่เราไปตชดมาไม่มี
ไม่มีเหรอลูก
ไม่มีครับไม่มีเลยผม
นี่นี่ก็ไปมาครั้งหนึ่งแล้ว
ไม่ผมยังไม่ได้ไป
ผมไปมาเนี่ย
ไปมาตำรวจก็ไม่มี
แล้วเป็นยังไงมั่ง
ไม่มีเลยเงียบกริบ
ที่ที่มันจะมีสะพานใช่ไหมตำรวจก็ไม่มีกัน
อ่า อันนี้มาใครเดี๋ยวนะขออนุญาต
ฮะ
เป็น
ผมก็มาตามไงครับ
อ๋อตาม
เคยโดนจับด้วยกันที่ม็อบตามสองคน
อ๋อเคยโดนใช่ไหมอ๋อขอบคุณมากอยู่แถวนี้เหรอฮะหรือว่าอะไร
ไม่พี่อยู่บางนา
ไม่ครับ อยู่
โอ้อยู่ไกลมากเลย
บางนาสมุทรปราการนู่น
อ๋อโอเคไม่เป็นไรผมกำลังตามข่าวอยู่ตอนนี้
แล้วจะอยู่ไหมอะ
ตอนนี้มาที่นี่เขาบอกไม่รู้ไม่ทราบนะครับ
นี่นะเดี๋ยวผม
อ้าวแล้วในเมื่อไปนู่นก็ไม่มีอ่ะ
ตชดงั้นต้องให้เขาประสานแล้วล่ะ ว่าเอาอย่างไงนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันท่านผู้ชม ก็คงเดี๋ยวให้พี่เขาต้องประสานหน่อยเพราะว่าตอนนี้เหมือนจะมีสองคน ที่โดนพี่คนหนึ่งชื่ออะไรผมจำไม่ได้มีมีด้วยกัน
เดี๋ยวพี่ก็มีตั๋วทนายอยู่
โอเคอ๋อโอเคขอบคุณมากเลยเดี๋ยวขอดูให้นิดนึงเพราะตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ คือตอนนี้ล่าสุดที่คุยกับชินวัตรเนี่ยแกบอกว่าแกโดนมาที่ภูธรของห้าแล้วก็รีบประสานผมก็นั่งแท็กซี่มาเลยนะครับจากห้องเลยเพราะว่ามันด่วนมากนะครับเราก็ไม่รู้ว่าค่ำคืนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ และในช่วงนี้ด้วยนะครับ แปลกดีนะครับเจ้าหน้าที่เวลาจับแล้วก็อย่างเงี้ยครับทำให้ทุกคนเห็น ตามไปพร้อมๆกันนะครับก็ตอนนี้ก็มีพี่ มาด้วยอันนี้มาจากกระทรวงเลยไหมฮะ หรือว่า
กำลังจะไปกระทรวง
อ๋อจะไปกระทรวง
กำลังจะไปกระทรวงแล้วทีนี้
อืมอืม
ขึ้นทางด่วนมาไง
อ๋อโอเคเขาว่าโดน
แล้ว โดนก็เลย
ก็แวะมาดูก่อน ได้ได้
แต่ที่ภาษาภาคหนึ่งไม่มี
แต่ตชดภาคหนึ่งไม่มีแปลกนะเพราะตอนนี้มันเป็นพรกมันก็เพราะว่าที่สภ.นนท์มันบอกว่าส่งมาที่นี่คือ
ฮะ
อยู่นี่มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
อ้าวเราบอกว่าไม่มี อ้าวงั้นเจ้าหน้าที่คนเมื่อกี้ไปไหนผมอยากเห็นหน้ามากเลยนะครับ
คุมผู้ต้องหามาอยู่ไหนครับอยู่ข้างบนข้างบนนะข้างบน
เออนี่ครับท่านผู้ชมสรุปว่าอยู่ที่นี่นะครับเมื่อกี้ไม่รู้ว่า เออเมื่อกี้ผมเสียดายผมไม่ทันได้ถ่ายคลิปนะครับแล้วก็อะไรไม่รู้สามารถที่จะ น่าจะขึ้นได้ใช่ไหมฮะช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับผมแปลกใจเนี่ยแหละครับตำรวจนะครับ ก็เขาบอก เข้าห้องน้ำอยู่เดี๋ยวเราสักครู่ เดี๋ยวเราไปพร้อมกันก็ได้ อ๋อมีทนายนะครับทนายนี้นี่แหละครับตำรวจประเทศนี้เมืองนี้แหละครับเมื่อกี้บอกว่าไม่มีนะครับแต่เสียดายผมไม่ได้อัดแต่แรก ผมบอกแล้วมันไว้ใจไม่ได้นะครับตำรวจที่นี่ ก็น่าจะเป็นที่ห้องนี้นะครับถ้าเห็นก็น่าจะเป็น ชินวัตร ใช่ไหมครับผมกำลังหาอยู่ไม่น่า ตอนนี้ หรือว่าอีกชั้นหนึ่งมีไหมฮะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เป็นบรรยากาศสดๆในขณะนี้ ชั้น
เห็นยัง
อ๋อไอ้น้องสามสิบสองคนน่ะเอ้ยไม่ใช่น้องหกสิบกว่าคนน่ะ
ใช่ไหม
ตอนจะไฟฟ้า เนี่ยคนเนี้ยใช่ไหมที่สักกับพี่ใด
เดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับผม มีชินวัตรมานี่เปล่าครับ
อันนี้ผู้ต้องหากระท่อมนะ
อ๋อ
กระท่อมไม่เกี่ยวถ่ายได้เอ่ย
อ๋อไม่ไม่ไม่
ไม่ผมกำลังมาตามหาไอ้นี่อยู่
ตำรวจข้างล่างเขาบอกว่าโทร
อ๋อชั้นสามโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไป
ขอบคุณครับ
นะครับก็ตอนนี้ นะครับ เรากำลังจะขึ้นไปหาชินวัตรมันคนละคดีนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูอีกที ทางด้านบนนะครับ โอเคมีทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะตามไปพร้อมๆกัน น่าจะมีห้องเดียวตอนนี้ที่มี
นี่นี่นี่ อ้าวไบร์ทอยู่นี่เหรอ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็อยู่ที่นี่นะครับทุกท่านก็จะได้ดู ไปพร้อมๆกันนะครับ อ๋อมีทนายอยู่ด้านในโอเคเดี๋ยวก็จะได้ให้ทำหน้าที่ ก็ตอนนี้ก็โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันเผื่อจะได้ทำหน้าที่ต่อไปนะครับก็โอเคอุ่นใจ อย่างน้อยมีทนายแอนนะครับที่เราเห็นอยู่นะครับที่เราอยู่ทนายแอนแล้วก็เป็นพี่ไบร์ทชินวัตรนะครับที่อยู่ในขณะนี้
พี่พี่ไบร์ทบอกไปซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้เขาหน่อย
อ๋อได้ครับได้เดี๋ยวผมไม่นี่ให้
เอาของพี่
ไม่ไม่ไม่
พี่ทนายด้วยนะพี่
อ๋อได้
ไม่ใช่พี่เอาของพี่ทนายแล้วก็
โอเค
กี่กี่
ได้ได้
นับนับ
สี่ห้าหกเจ็ดประมาณ
เจ็ดเจ็ด
อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูของให้นะครับก็โอเคตอนนี้ให้สบายใจว่าขณะนี้ก็มีการอยู่ที่ของห้าในขณะนี้สภ.ของห้านะครับท่านผู้ชม ขณะนี้มีทนายแอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็มี <laughs> พอดีได้พี่เขามานะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีนะครับขณะนี้เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่สภ.ภูธรคลองห้านะครับก็ล่าสุดนะครับก็ได้เจอพี่ไบร์ทชินวัตรจันกระจ่างนะครับอยู่กับทนายแอนแล้วนะครับขณะนี้ โดยช่วงนี้เป็นช่วงกำลังสอบสวนนะครับเกี่ยวกับคดีต่างๆว่าจะโดนกี่ข้อหาอย่างไรแต่ที่ผมประเมินไว้คร่าวๆเนี่ยห้าข้อหาแน่นอนก็คือจะมีฝ่าฝืนพรกนะครับชัดเจนแล้วก็ทำร้ายเจ้าหน้าที่แต่จะฟันหักสองซี่แบบผมโดนหรือไม่ก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมก็ก็ต้องรอดูว่าสำนวนจะออกมาอย่างไรนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นในส่วนของผิดพรบเครื่องเสียงความสะอาดทั่วไป standard ทั่วไปนะครับเราก็อย่างเงี้ยครับเราโดนจนเรารู้แล้วว่าจะประมาณนี้นะครับโดย ล่าสุดก็กำลังสืบสวนอยู่น่าจะใช้เวลาทั้งคืนแล้วก็พรุ่งนี้ก็ไปรอลุ้นนะครับในชั้นศาลแล้วก็มีการประกันตัวนะครับว่าจะเป็นวงเงินเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน อ๋อแต่ถ้าฝ่าฝืนพรกเนี่ยก็โทษสูงสุดก็คือสองปี สองหมื่นห้าพัน นะครับก็เป็น standard อยู่แล้วนะครับต่อไปนี้จะทำอะไรนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือบรรยากาศหน้าสถานีเดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ดูกันสดๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการสอบสวนอยู่ นะครับโดยพรุ่งนี้ ผมก็จะติดตามนะครับก็มีของฝากไว้สำหรับผมก็คือมีพี่ไบค์ก็ได้ พูดคุยนิดนึงนะครับเบื้องต้นก็โอเคทุกคนก็ยังมีกำลังใจนะครับแล้วก็ยังไม่มีเบื้องต้นมีสองคนนะครับที่โดนและคิดว่าถ้าจะโดนมาก็จะเป็นม่อนอาชีวะนะครับตอนนี้ม่อนอาชีวะเนี่ยที่ทราบอาการก็ยังต้องอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับเพราะว่ามีการโดนทำร้ายนะครับ จนหัวแตกเลยนะครับเพราะฉะนั้น ต้องจับดู จับตาดูดีๆว่าคดีนี้จะเป็นอย่างไรของม่อนอาชีวะว่าจะจับ ผู้ต้องหาได้หรือไม่นะครับทั้งๆที่คลิปจริงๆก็น่าจะหาไม่ยากผมกำลังหาอยู่นะครับว่าใครเป็นคนทำร้ายนะครับก็ขอขอบคุณทีมมทนะครับวันนี้ก็ ทีมมทก็มาดูแลให้เราเพราะว่าเป็นคนที่อยู่ใกล้พื้นที่นะครับแล้วก็ได้มาช่วยเหลือกันช่วยกันประสานนะครับเพื่ออย่างน้อยให้เพื่อนพ้องน้องพี่ของเราได้รู้สึกว่ามีความสบายใจนะครับว่าอุ่นใจ ว่าอยู่ที่นี่นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับยามค่ำคืนนี้นะฮะเนื่องจากวันนี้เป็นวันเรียกร้องนะครับเนื่องจากชินวัตร จันทร์กระจ่างเนี่ย ได้ไปทำม็อบ ที่บริเวณ หน้ากระทรวงนะครับเกี่ยวกับสาธารณสุขเพื่อจะไปเจอนายอนุทินชาญวีรกุลนะครับหรือว่าเสี่ยหนูนะครับปรากฏว่า ไม่สามารถเข้าไปยื่นหนังสือได้ก็มีการเดินเดินเท้าเพื่อที่จะเข้าไปในรั้วให้ได้นะครับหลังจากเดินเท้า เกาะแขนเนี่ยประมาณสิบกว่าคน นะครับเกาะแขนเดินไปเรื่อยๆนะครับไม่เกินสามนาทีก็มีการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้ชุมนุมนะครับนำมาซึ่งการเป็นการ ประกาศจับนะครับชินวัตร จันทร์กระจ่าง แล้วก็ใครที่ยังร่วมอยู่ก็จะประกาศจับตามหลังนะครับ ก็กลายเป็นว่ารวบได้มาสองคนนะครับ จนขณะนี้เองที่ทราบข่าวเนี่ยมีการยึดรถด้วยของผู้ชุมนุมเจ้าหน้าที่บอกว่าทำกุญแจหายนะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามดูคดีนี้อย่างใกล้ชิด ว่ามีการทำกุญแจของผู้ชุมนุมนั้นหายแล้วก็ปรากฏว่าไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับทางนู้นเดี๋ยวต้องรอคุณแผนคุณแผนน่าจะตอบได้นะครับพี่คุณแผนก็ทำหน้าที่อยู่ตรงนั้นนะครับส่วนผมก็ขอมาทำหน้าที่ตรงนี้แทน นะครับแล้วเวลาขณะนี้ก็จะสามทุ่มแล้วยังไม่แน่ใจเลยว่าจะอย่างไร นะครับว่าจะขอใบอนุญาต เพื่อที่จะกลับบ้านนะครับจะได้ไปพักผ่อนนะครับเพราะค่ำคืนนี้ก็คงสอบสวนทั้งคืน นะครับแล้วก็คงกลับไม่ได้ละนะครับก็ต้องอยู่ที่นี่แล้วก็พรุ่งนี้ไปที่อัยการไอศาลอาญานะครับว่าจะเป็นอย่างไรอ๋อมันต้องศาลธัญญะสิเพราะว่าที่นี่มันคือของธัญญะของห้ามันต้องไปที่ศาลธัญญะบุรีนะครับ ตอนนี้นะครับทุกอย่างก็อยู่ในความสงบไม่มีอะไรนะครับโดย บรรยากาศก็มีน้องๆนะครับอย่างที่บอกของมทก็ขอบคุณพันสื่อเครือข่ายด้วยนะครับที่มาช่วยกันดูแลแล้วก็มาเป็นเพื่อนกันในวันนี้ครับ นี่คือเป็นบรรยากาศในขณะนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูในช่วงของเคอร์ฟิวนะครับวันที่เกือบวันที่ห้าแล้วนะครับว่าบรรยากาศมันเงียบขนาดไหนนะครับก็มีเจ้าหน้าที่อยู่เป็นระยะระยะนะครับ อืม นะครับ บรรยากาศเงียบไหมฮะนี่แหละครับช่วงเคอร์ฟิวก็อย่างนี้แหละฮะ จริงๆเราก็รู้แล้วนะครับเหตุผลมันไม่ได้ป้องกันโควิดใดๆทั้งสิ้นนะครับมันต้องการป้องกันความวุ่นวายป้องกันไม่ให้มีการชุมนุม นี่คือเป็นเหตุการณ์ที่เราสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับว่า อยากให้ทุกอย่างมันสงบแล้วจะมีม็อบวันที่สิบแปดนี้เขาก็ยิ่งประกาศเลยว่าห้ามเกินสองทุ่มสามทุ่มถ้าใครเกินก็จะจัดการหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับโดย โทษสูงสุดเนี่ยเท่ากับฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินเป็นไงครับท่านผู้ชมมันน่าสังเกตตรงนี้แหละครับว่าเหตุการณ์การปรับเนี่ย แค่ฝ่าฝืนนะครับแค่เราไปทำธุระแล้วเรากลับบ้านดึกเนี่ย เราเจอด่านนะครับ ถ้าหากเป็นม็อบผมว่าอาจจะโดนก็ได้นะครับโดนแน่นอนผมมั่นใจแต่ถ้าเป็นชาวบ้านก็อาจจะโอเคไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเราสู้ด้วยการไล่อย่างเงี้ยมันก็อาจจะเถียงยากเขาอาจจะไม่สู้เรา นะครับ เพราะตอนนี้เจ้าหน้าที่อ่ะพูดตรงๆนะครับเขาชอบกลางนะครับได้ใช้กฎหมายคือพอสู้เราไม่ได้ก็จะใช้กฎหมายหนึ่ง สอง สาม สี่เพื่อที่จะอ่ะให้มึงผิดให้ได้นะครับมันเป็นยุคของข้าราชการนีโกงผมก็พูดได้ตรงๆนะครับว่าบ้าอำนาจนะครับชุดกากีมีท่านใดว่าผมพูดผิดบ้างนะครับ ท่านไม่เชื่อท่านลองทำสิ แค่ท่านกลับบ้านไม่ตรงเวลาอาจจะดึกหน่อยทั้งทั้งที่มันอาจจะมีธุระก็ได้ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าเนี่ยมันเป็นช่วงฝ่าฝืนพรกนะช่วงนี้นู่นนี่นั่นแล้วเขาก็จะแจ้งจับนู่นนี่นั่น โดยที่ยัดข้อหาทุกอย่างที่ จะยัดได้นะครับจะมากจะน้อยก็อยู่ที่ระดับเลเวลว่าคนนั้นเป็นใครถ้าเป็นระดับแกนนำราษฎรจริงๆเนี่ยก็จะโดนเยอะหน่อย นะครับถ้าเป็นมวลชนธรรมดาก็อาจจะเล็กๆน้อยๆฝ่าฝืนพรกโทษปรับนิดๆหน่อยๆก็ว่าไปนะครับนี่คือสิ่งที่บ้านเมืองไทยกำลังประสบพบเจอในช่วงสถานการณ์โควิดเอาโควิดมาหากินกับม็อบด้วยนะครับโดยการออกกฎหมายเพื่อที่สกัดไม่ให้มีการจัดระดมม็อบ นะครับเพราะรู้ว่าทางลงของประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็อยู่ยากนะครับ โดยขณะนี้นะครับชินวัตรจันทร์กระจ่างก็ยังอยู่ที่บริเวณชั้นสามนะครับถ้าเราดูไปพร้อมๆกันเนี่ย ไม่ไม่ใช่คนนี้นะครับโทษทีนะครับ <laughs> เราจะให้ดูบรรยากาศก็คือจริงๆจะอยู่บนชั้นนี้ครับอันนี้คือห้องที่สอบสวนนะครับก็จะมีชินวัตรจันทร์กระจ่างมีทนายแอนนะครับแล้วก็ ทนายเอ๋ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะใช่นะครับสองท่านนี้นะครับ ก็อยู่ที่บริเวณห้องนี้นะครับที่เป็นการสอบสวนนะครับ โอเคนะฮะนี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นนะครับจนจบวันนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณมวลชนที่ไปที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับที่ไป ทำหน้าที่แทนประชาชนคนไทยสอบถามอนุทินชาญวีรกูลว่าวัคซีนนั้นถึงไหนนะครับซึ่งทำให้มาถึงคดีความในวันนี้นั่นเองนะครับ นี่ก็คือ นี่คือสถานการณ์ในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ยังไงมีอะไรอัปเดตในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะได้พูดคุยแล้วก็สื่อสารออกไปทางเพจเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีอีกครั้งหนึ่ง นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ด้วยกันมาเกือบสี่ร้อยท่านนะครับก็เร็วมากนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับก็อาจจะดึกหน่อยนะครับวันนี้ ก็เป็นช่วงเวลานะครับ ที่แรกผมมาเนี่ยจะเล่าให้ฟังเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีคนอยู่ <laughs> เขาไม่รู้เขาหลอกผมหรือเปล่านะเขาก็หลอกแหละ ครับแล้วปรากฏพอดีพี่เขามาโชว์ตัวทนายเขาก็เลยเอออยู่อยู่ชั้นสามนะครับจริงๆเจ้าหน้าที่ก็อย่างเงี้ยครับเชื่อไม่ได้นะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือบรรยากาศในขณะนี้ ก็ฟ้านะครับน้องฟ้าราษฎรก็กลับแล้วนะครับก็เดี๋ยวยังไงเราก็จะได้กลับบ้านกันนะครับแล้วก็คงได้พักผ่อนแล้ววันพรุ่งนี้จะได้อัปเดตผ่านเพจอีกทีหนึ่ง นะครับแล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์นะครับกลับบ้านดีๆนะครับท่านใดที่กำลังกลับอยู่ช่วงนี้นะครับก็เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็ โชคดีนะครับสวัสดีครับ